สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านภาษาอังกฤษคริสเตียนยูนิตี้นะคะ หรือ Unity Christian English Home นะคะ วันนี้เราจะมาดูคำศัพท์โอเน็ตชุดที่ เจ็ด ด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูคำศัพท์เราจะมาดูนะคะ ช่องแรกนะคะเป็น vocabulary คือคำศัพท์นะคะ ช่องที่สอง pronunciation ก็คือการออกเสียง ช่องที่สามนะคะ parts of speech ประเภทของคำนะคะ ช่องที่สี่ meaning ความหมายนะคะ คำศัพท์ชุดที่เจ็ดนะคะ ตั้งแต่คำที่ห้าสิบสี่ถึงคำที่หกสิบสองนะคะ เราจะมาดูคำแรกนะคะ คำที่ห้าสิบสี่นะคะ ขอให้ผู้เรียนนะคะ อ่านนะคะ ไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ A N I M A T I O N A N I M A T I O N Animation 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 กระบวนการสร้างหนังการ์ตูน A N K L E A N K L E Ankle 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 ตาตุ่ม A N O T H E R A N O T H E R Another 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 อื่นหรืออีกหนึ่ง A N S W E R A N S W E R Answer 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 คำตอบ A N T A R C T I C A A N T A R C T I C A Antarctica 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 ชื่อทวีปที่อยู่ล้อมรอบขั้วโลกใต้นะคะ A N T H E R A N T H E R Anther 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 เกสรตัวผู้ของดอกไม้ A N Y A N Y Any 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 บ้างหรือเลย A N Y O N E A N Y O N E Anyone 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 ใครๆ หรือบางคน A N Y T H I N G A N Y T H I N G anything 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 สิ่งใดก็ตาม ข้าขอจบคลิปนะคะ คำศัพท์โอเน็ตชุดที่ เจ็ด ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ต่อผู้อื่นนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีค่ะ